เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้องนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะนะคะสำหรับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพิ่นก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะ ขณะที่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นกำลังเอิ้นว่ากำลังซ้อมโชว์ชุดใหม่เพื่อที่สิทำการแสดงในมื้ออื่นนี้ก็คือมื้อปิดฤดูกาลนะคะวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้สำหรับทางบอสโจก็ได้มีการไลฟ์สดลงช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะในขณะนี้นี่นะคะเพิ่นก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะอีหล่าก็เข้าไปเบิ่งแล้วล่ะนะคะแล้วบัดนี้นะคะ เข้าไปเบิ่งแล้วก็บ่เป็นตาอยากเบิ่งดอกพี่น้องนะคะเพิ่นก็สำหรับบอสโจก็ได้ถ่ายอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่เป็นอยากตาอยากเบิ่งเป็นหยังว่าติเพราะว่า อันแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องเทิงเม้นด่ากันเทิงเม้นตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาทำนองแบบด่ากันทำนองห่าลางคนมาในลักษณะที่แบบว่าปั่นป่วนประมาณนี้พี่น้องนะคะส่วนมากก็สิเป็นปั่นป่วนนะคะก็สิเถียงกันไปเถียงกันมานะคะบางคนก็ว่าให้ปิดคอมเมนต์เลยนะคะ โอ้ยจักแม่นหยังพี่น้องนะคะอีหล่าว่าสิไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเข้าไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งอย่างสนุกอย่างม่วนนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นผลพี่น้องอีหล่าก็เอามือเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเอามือปิดคอมเมนต์ไว้นะพี่น้องนะคะแล้วก็เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็สร้างความสนุกสนานให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นคือเก่าเสียงนี่เจี๊ยวจ้าวคือเก่าพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างนะคะตอนนี้นี่น้องก็ถือว่าเป็นกระแสเดะนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อันล่าสุดนะคะอีหล่าเห็นสำหรับทางครูหมอนอิงนะคะเห็นเหมือนจิเล่นนำกระรอกประมาณนี้พี่น้องนะน้องอุ๋งอิ๋งก็ว่าอุ๊ยระย้านระย้านประมาณนี้นะคะระย้านบัดนี้กระรอกนี่ไปอั่นไปหาทางพ่อนนท์มาอุ๋งอิ๋งก็ว่า อันพ่อนนท์มันสิกัดหูเด้พะนะ อีหล่าก็เทิงเบิ่งเทิงอยากหัวพี่น้อง แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะพี่น้องนะคะการที่เราสิเบิ่งไลฟ์สดมันก็ต้องเห็นคอมเมนต์คือเก่านะคะนอกจากเสียว่าเพิ่นสิปิดคอมเมนต์ปิดให้การอ่าปิดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้แสดงความคิดเห็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปบ่ได้นะคะดราม่าที่ว่าหยังก็คือว่ามีแฟนคลับ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าให้จั่งใดก็คือว่าสำหรับการซ้อมของทางอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิมีการเปิดเพลงขึ้นนะคะบัดนี้เพลงเพลงนั้นนี่ก็สิเป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะคะแล้วบัดนี้อันเพิ่นก็ซ้อมของเพิ่นอยู่นะคะบอสโจก็ถ่ายอีกฝั่งหนึ่งแล้วบัดนี้หมู่อันอ่าเปิดเครื่องเสียงเพิ่นก็เปิดอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเปิดเครื่องเสียงนี่มันก็เสียงดังแม่นบ่ล่ะบัดนี้เป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์บัดนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ว่าให้ว่าบ่เบิ่งหูบ่เบิ่งทางบ่เบิ่งนั่นเบิ่งนี่แหน่ติว่าเพิ่นไลฟ์สดอยู่ห่าลางเที่ยเพิ่นบ่รู้เด้พี่น้องนะคะว่าทางบอสโจกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ อันคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าหยังอีกล่ะว่ามีคนคนหนึ่งที่หลาเห็นอยู่ว่าทำนองแบบว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะว่าการศึกษาต่ำประมาณนี้อีหลาก็ว่ามันรุนแรงเกินไปบ่นะคะแต่ว่าห่าลางคนก็ว่า ส่วนมากคนที่มาเบิ่งไลฟ์สดในมื้อนี้นี่ ส่วนมากเลยล่ะก็สิมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งกับเบิ่งทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเป็นกำลังใจให้ แล้วก็มีเพียงแค่ส่วนน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขามาปั่นป่วนหรือว่าเขามาเม้นในเชิงที่แบบว่าเฮ็ดให้เป็นดราม่าประมาณนี้นะคะก็สิมีอยู่ส่วนน้อยละไปนะคะอ่าห่าลางคนก็ว่าคันเราบ่ไปอ่านนะคะก็สิบ่ก็ก็สิบ่เป็นหยังแต่ว่าห่าลางคนไปอ่านบัดนี้ ตอบกลับไปตอบกลับกันมาบัดนี้เลยเฮ็ดให้ เบิ่งไลฟ์สดบ่ม่วนแหมพี่น้องนะคะแต่ว่าก็ ตอนนี้ก็เพิ่นยังไลฟ์สดอยู่ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะพี่น้อง สำหรับมื้ออื่นนี้พี่น้องใกล้ฮอดแล้วนะคะ บ่แม่นใกล้ฮอดแล้วอีกบ่กี่นาทีนี่ล่ะก็วันที่สิบห้าแล้วพี่น้องค่ะ ทางบอสโจก็ว่าอันฟ้าวมาตะเว็นเว็นพะนะบอสโจว่านะคะสำหรับอีหลากับทางทีมงานพญาคำผานก็คาดว่า สิไปตะเวนอยู่นะคะสำหรับพญาคำผานหลายคนก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าลาวไปซื้อของเพื่อที่สิ ไปสมทบนะคะไปเสริมให้กับทางมื้ออื่นนำนะพี่น้องก็ต้องรอเบิ่งว่าพญาคำผานลาวสิมีอิหยังไปแจกแน่เนาะพี่น้องคันผู้ใดบ่ทันไปเบิ่งว่าลาวไปซื้อหยังแน่ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ในช่อง อ่ามังกรอีสานพี่น้องนะคะได้ เราเฮ็ดคลิปที่มีหัวข้อชื่อว่า พญาคำผานสิซื้ออิหยังไปให้แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงนะคะ แต่ว่าอีหลาก็ตื่นเต้นเด้พี่น้องนะคะมื้ออื่นนี่อีหลาก็ว่าตื่นเต้นนะมาแต่ว่าอีหลาว่ามื้ออื่นนี่ต้องมีคนไห้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นหยังบ่ติเพราะว่าขนาดบ่ทันได้เป็นมื้อที่แบบว่ามีการเซอร์ไพรส์แบบจริงจังนะพี่น้องก็เฮ็ดให้น้องนี่น้ำตาไหลแล้วนะคะสำหรับมื้อคืนนี้พี่น้องค่ะ วันที่สิบสามกรกฎาคมนะคะสำหรับทางทีมงานและก็บอสโจนำโดยบอสโจพุ่นละนะคะก็ได้มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นจั่งใด โอ้ยน้ำตาไหลทั้งไห้ไห้ว่าสันไห้แบบเป็นตาสะออนพุ่นเด้น้องก็บ่คิดว่า สิถูกเซอร์ไพรส์แบบนี้แล้วพี่น้องอีหล่าก็ตื้นตันแทนน้องน้องก็สิคิดว่าน่าสิได้เซอร์ไพรส์วันที่สิบห้าพุ่นละไปนะคะแต่ว่าบัดนี้พอแต่ถูกเซอร์ไพรส์แบบนี้นี่น้องก็น้ำตาไหลเทิงไห้นะคะอีหล่าก็ว่า โอ้ยเป็นตาสะออนแฮงนะคะแล้วบัดนี้มื้ออื่นเป็นหยังน้องคือสิบ่ไห้พี่น้องนะคะ แล้วก็อีหล่าก็ว่า แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ก็ต้องมาอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนนะคะได้เห็นพื้นที่สนาม กีฬาละไปพี่น้องนะคะบอสโจเพิ่นได้ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ฝากไปเบิ่งเลยนะคะ สนามกีฬาก็ถือว่าใหญ่อยู่แต่อีหลาคิดว่าน่าสิบ่เพียงพอกันอีหลาคิดว่าจั่งซี้คันผู้ใดไปเร็วนี่ไปตะเวนนี่ก็เสียได้เปรียบพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นต้องฟ้าวไปเลยพี่น้องนะคะเพราะว่าเป็นหยังว่าตีกันเฮาไปตะเวนนี่หนึ่งได้เปรียบก็คือว่าสำหรับบ่ว่าสิเป็นทางบอสโจก็ดีพี่น้องนะคะทาง อ่า ออมแอมเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนก็คาดว่าน่าสิมีของมาแจก อ่าอุ้ยของฟรีหลายพี่น้อง ของฟรีหลายสายกินฟรีนี่โอ้ยต้องไปเลยพี่น้องนะคะแล้วก็อันใดอีกล่ะ ก็คือว่าอ่าสำหรับทางบอสโจก็ได้มีการที่ว่าคืนกำไรให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะบ่ว่าสิเป็นการแจกงัวก็ดีนะคะโอ้ยอีหลานี่ตื่นเต้นอยากได้หลายนะพี่น้องแจกงัวแล้วก็แจกทองพี่น้องนะคะก็ต้องมารอลุ้นว่าผู้ใดสิโชคดีโชคหมานคนในมื้อนั้นนี่อีหลาว่าโอ้ยอาหยะนะคะอาหยะอีหลีเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีพื้นที่ส่ำนั้นบ่หืออีหลาว่าพื้นที่น่าสิบ่พอ ก็ต้องมารอเบิ่งในมื้อนี้อีหล่าก็ว่าต้องม่วนอย่างแน่นอนเป็นหยังว่าติตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาหกโมงแลงพี่น้องนะคะรถแห่พี่น้องค่ะเตรียมจวดได้เลยสำหรับสายเต้นสายมันสายม่วนรถแห่นี่อลังการแฮงอีหล่าเห็นแล้วพี่น้องบอสโจว่ารอได้เลยแล้วก็มื้ออื่นนี่บ่ว่าสิเป็นทางอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี เหมารถบัสมาแน่เหมารถอันนั้นอันนี้มาแน่นี่โอ้ยเต็มอาญะพี่น้องค่ะอีหล่าก็ว่าเพิ่นสิมากันอย่างล้นหลามบ่ว่าสิเป็นต่างประเทศก็ดีก็คิดว่าเพิ่นน่าสิลงมาคือกันคันผู้ใดที่บ่สามารถไปได้เพิ่นก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้พี่น้องนะคะฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วไปเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะก็ม่วนคือกันแล้วก็บอสโจก็ให้ได้ลุ้นเทิงงัวได้ลุ้นเทิงทองคือกันได้ลุ้นคือกันพี่น้องค่ะแล้วก็มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อที่บอสโจก็ได้จัดวันเกิดย้อนหลังให้สำหรับทางบอสโจก็ดีแล้วก็ทางน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็สามารถมาร่วมเป่าเค้กให้ได้อีหล่าก็ว่ามื้ออื่นต้องม่วนอย่างแน่นอนแล้วก็สายเต้นสายมันสายม่วนนี่ก็ยาวไปตั้งแต่พู้นละไปนะคะทุ่มหนึ่งสองทุ่มพู้นละไปนะคะเต้นรถแห่จนโอ้ยอีหล่าก็ว่าก็ตื่นเต้นแทนหลายๆคนนะคะก็ต้องรอเบิ่งมื้ออื่นค่ะอีหล่าได้ไปอีหล่าก็สิเอาช็อตเด็ดๆหรือว่าเอาบรรยากาศนะคะในขณะที่น้องนะคะอุ๋งอิ๋งกำลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ก็สิพยายามเก็บมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องสาวนิพลันชัยไว้นะพี่น้องนะคะอีหล่าก็ว่าอีหล่าได้ไปอย่างนั้นอีหล่าก็สิเอาบรรยากาศมาฝากคนที่บ่ได้ไปในมื้ออื่นนะคะสำหรับวันนี้อีหล่าก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องเราฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ